ความสำคัญของประกันมรดกนะครับผมเนาะทำไมมันถึงสำคัญทุกท่าน และทำไมเราควรซื้อนะครับผมเนาะอาร์ตก็เคยคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องซื้อประกันมรดกวะนะครับผมเนาะอาร์ตได้ข้อสรุปมานะครับผมสั้นๆเลยทุกท่านเนาะมันช่วยเราได้เยอะแล้วก็เราไม่ต้องเก็บล้านเพื่อที่จะส่งมอบมรดกหลักล้านเรานะครับผมส่งวันละยี่สิบบาทสามสิบบาทนะส่งไปสักปีสองปีสามปีอุบัติเหตุไปสวรรค์ก่อนครับทุกท่านเผลอๆเนี่ยเราส่งแค่ สองหมื่น นะครับผมแต่ว่าคนข้างหลังได้ล้านเนาะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่ใช้ระบบประกันมันจะเป็นไงทุกท่านถ้าเราหยอดวันละยี่สิบบาทสามสิบบาทเหมือนที่เราจ่ายให้บริษัทประกันเนาะปีหนึ่งก็เท่าไหร่ครับผมเจ็ดประมาณ เจ็ดพัน นะสามปีนะครับผม สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทถ้าเราเสียชีวิตได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมแล้วก็ไปถอนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถอนง่ายๆด้วยนะแต่ถ้าหยอดกระปุกไว้เนี่ยก็โอเคแหละทุบแล้วก็ได้แต่ถ้าเราไปฝากไว้นะผมถ้าเสียชีวิตต้องมีผู้จัดการมรดกนู่นนี่นั่นนะครับยุ่งยากมากแต่ถ้าในระบบประกันนะครับทุกท่านทำเหมือนเดิมจ่ายเงินเท่าเดิมนะครับวันละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผมแล้วก็เสียชีวิตมาเงินหนึ่งก้อนนะครับผมก้อนใหญ่หนึ่งล้านบาทไหลให้กับลูกและภรรยาเลยนะครับผม แบบนี้ง่ายกว่ามากนะทุกท่านนะความสำคัญของมันก็คือนะครับเราใช้เงินก้อนเล็กแลกเงินก้อนใหญ่นะครับผมเนาะแต่ถ้าเราเก็บแบบเดิมครับอยากจะได้ขนาดไหนก็เก็บเอาใช่ไหมอยากได้เงินก้อนใหญ่ก็ต้องเก็บก้อนใหญ่แต่ถ้าในระบบประกันเอาเงินก้อนเล็กมาแลกเงินก้อนใหญ่นะครับผมแล้วก็มันง่ายมากๆทุกท่านสิ่งที่อาชอบมากเลยนะความสำคัญของมันนะครับผมในสรุปในแบบเวอร์ชั่นของตัวแทนที่แบบนะครับขายแล้วก็อินกับมรดกคือมันง่าย นะครับเก็บเงินเหมือนเดิมนะครับผมแต่ได้เงินก้อนโตและก็วันละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับผมแล้วเวลาอุบัติเหตุไปสวรรค์ก่อนเนี่ย ภรรยาและลูกแล้วหรือครอบครัวเนี่ยก็ง่ายด้วยนะครับผมเพราะอะไรครับรอรับเงินอย่างเดียวไม่ต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกนะครับผมไม่ต้องเลยนะครับเพราะอะไรครับใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ไปแล้วบริษัทประกันนะครับผมก็จะส่งมอบเงินตรงนี้ให้กับผู้รับผลประโยชน์ไปนะครับนี่ก็คือความสำคัญของมันนะครับผมมันง่ายมากๆนะครับผมเอาเงินน้อยไปแลกเงินก้อนโตนะครับผมแล้วก็คนข้างหลังเนี่ยไม่ต้องมาวุ่นวายจัดการมรดกเพราะว่าบริษัทประกันเนี่ยจะส่งมอบเงินก้อนนี้ให้กับนะครับคนผู้หรือว่าผู้รับผลประโยชน์เลยนะครับผม